So I saw the car.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรถที่จะเอาไปออกทริปกันนะครับ เป็น Porsche เก้าแปดเจ็ด Boxster Spyder ปี สองพันสิบ คันนี้เป็น Modern Porsche ที่เบาที่สุดจนถึงทุกวันนี้ จุดเด่นอยู่ที่ เน้นประสบการณ์ขับขี่ที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะออกแบบมาให้ขับแบบเปิดประทุนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีกำลังเครื่องที่แรงพอกับน้ำหนักของตัวรถที่เบานะครับ เพื่อให้คล่องแคล่วแล้วก็มี road feedback ที่ direct ที่สุดรุ่นหนึ่งของ Porsche นะครับ
เริ่มทริปแล้วนะครับ วันนี้มากับภรรยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดก่อน ตอนนี้เริ่มจากที่น่าน วันนี้ก็จะขับรถกัน สาม วันนะครับ มีน่านพะเยาแล้วก็ไปจบที่เชียงใหม่ โอเค บาย นี่นะครับเราอยู่ที่วัดภูมินทร์นะครับที่น่านนะครับ เป็นวัดที่ famous นะครับมีรูปเขียน เดี๋ยวเราไปถ่ายดูกัน อ่ะตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดพักจุดแรกของเรานะครับ เลยถนนหมายเลขสามมานะครับ ก็จะวิวค่อนข้างดีนะครับ ก็วันนี้มีรถด้วยกันเจ็ดคัน นี่รอบนี้ภรรยาผมมาด้วยฮัลโหล ครับดูวิวนะครับ โอ้โหสุดยอด วิวไม่ไหวจริงๆวิวสุดยอด พี่เอครับเราเป็นไงบ้างพี่
สนุกมากสนุกมากทางสวยมาบ่อยมากแต่ว่าเราไม่เคยได้หยุดรถกันเลยเนี่ย พอหยุดแล้วรู้ว่าเออจริงๆหยุดบ้างก็ดีนะครับ
สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
อ่ะเรามาดูเรามาดูวิวกัน เอาละครับ เรามาถึงนี่แล้วนะครับ ที่กินข้าวของเราที่แรกนะครับ ข้าวซอยบ่อเกลือเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ว่าเป็นไง ทางวันนี้คุณพอเขาทำเบรกมาใหม่นะครับ เป็นสี่ pot ให้รับกับความแรงของเครื่องยนต์ นี่ เอ พี Racing สี่ pot เลยนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่หยุดเวลานะครับ ที่สปันนะครับ มีพี่จิมด้วยนะครับ เพิ่งเติมพี่จิมนี่เพิ่งเติมเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนเลยค่ะรอพอมานะครับ ครับรถพี่ต่าย อาร์ อาร์ คันนี้มันสวยจริงๆ เรามาอยู่ที่ถนนเลขที่สามนะครับ ตอนนี้ อยู่กับคุณร่องรมและคณะ รถพี่จิมนะครับ เติมน้ำมันมาเยอะน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมี
อ๋อ
สโมกนิดๆ ภาพนี้คลาสสิกมากครับป๊าบพร้อมกับถนนหมายเลขสาม Okay, good morning. This is uh, breakfast. Um, so this is the view.
Isn't that wonderful? Very fresh air in the morning. Good. Oh, the river is a bit muddy because it's raining really, really hard last night. เสิร์ฟเลยลงโต๊ะเลย Oh, traditional breakfast ไข่กระทะ and some dim sum.
ขนมจีบ
It's organically made.
อร่อยมากๆเลย
Sorry, we are at first stop for day two at um I don't know, some cafe. Sapan, yeah. So I saw the car. And here is the view. Well, in Thailand, you can stop and find all these in the north quite easily. Check the river.
สนุกแล้ว speed เนี้ย
So the road was nice. I took some videos, so let's see how it is. วันนี้ก็จุดพักแรกนะครับของวันที่สองนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟระหว่างทางนะครับ So we are at uh, Phayao. We sleep in a hotel called M two next to Gwan Phayao. Oh, the car made it properly. This view. So this is what Gwan Phayao looks like. We got a beautiful sunlight over there.
ทุนกันนะครับอันนี้ชุดเปิดประทุนของภรรยาผมนะครับ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มยศ
ยังไม่เต็มชุดยังไม่เต็มชุดเขาบอกยังไม่เต็มชุดขอเต็มชุดหน่อยเด้นี่
ไม่เห็นอะไรเลยช่วยด้วย
So today is a convertible day for us. Um, this is my wife, her gear for convertible. The weather looks nice. Let's see all the cars. We are going up the mountain to a secret village. เรา we are going into แม่กำปองนะครับ Um, lunch break at um, อุทยานแห่งชาติตีนตก So, car is fine. I close the roof now. Uh, my friend still trying to close his. Um, it was a good tiny little run through the village. It was good. This is where we're having lunch. Super view. Super view. Super view. Okay, last clip, last videos. We are in Chiang Mai, uh, waiting for the car to be loaded. Um, the trailer will come pick us up. Um, three of us, four of us are going back first. Um, the three point oh R S, the nine nine three, my Spider, and P A sixty anniversary Spiders. We are going back first. The rest are staying in Chiang Mai for another day. So, see you. Peace out.